สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Dr. Awe ค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์ทำคลิปเป็นพิเศษ ให้กับคนที่เป็นโรคปอดนะคะ คือปอดแหก ปอดแหกที่จะรักใครสักคนอีกครั้ง คือกลัวการรักใครสักคนอีกครั้งค่ะ แปลว่าจะต้องผ่านประสบการณ์ถึงความเจ็บปวดหัวใจมาเนาะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะเริ่มกับใครใหม่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้มาฟังกัน แล้วก็จะแนะนำวิธีการเยียวยา แล้วก็ปรับจักระที่สี่ให้สมดุลนะคะ ทีนี้ในหัวข้อนี้ค่ะ บางท่านเนี่ยบอกเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง คนที่สมหวังในความรักจะนึกไม่ออกนะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่มีใครที่จะไม่เคยอกหักนะ นะคะ บางคนนะคะก็อาจจะเคยผิดหวังจากรักครั้งเก่า อย่างเช่น อ้าว ถูกนอกใจ อย่างเงี้ยมันก็เจ็บปวดเนาะ หรือว่าถูกเท ถูกเทแบบกระทันหันเลยนะคะ แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย หรือว่าถูกทอดทิ้ง ถูกทิ้งไว้กลางทางนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้ให้ฝังใจอ่ะ มันเป็นความเจ็บที่ฝังใจ แล้วก็เข็ด เหมือนกับอดถ้ารักอีกครั้งหนึ่งก็อาจ อาจจะเจ็บอีกอ่ะ มันกลัวอยู่แล้วถูกไหม แล้วก็จึงไม่อยากจะเจ็บซ้ำนะคะ หรือบางคนอยู่ในสถานการณ์ที่ทุ่มเทในความรักความสัมพันธ์มากจนเกินไป หรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบออกแรงอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ทีนี้พอทุ่มเทมากจนเกินไปหมดแรงค่ะ ทีนี้พอคิดจะรักใหม่ ก็กลัวว่าจะกลับไปสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง สรุปก็คือเข็ด หรือบางท่าน ก็อาจจะเติบโตมากับครอบครัว ที่มีความรักไม่มั่นคง เห็นคุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะฝังเป็นความเชื่อเลยว่า เหมือนความรัก มัน มันไม่ปลอดภัยอ่ะ มันไม่มั่นคงอ่ะนะคะ เหมือนข้อมูลเนี้ยก็ลงสู่จิตใต้สำนึกไปแล้วเรียบร้อย หรือบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า เหมือนเราไม่ค่อยดีพอไหมอ่ะ กลัวว่าพอคนอื่น พอคบเราไปสักระยะหนึ่งก็เห็นว่าเราไม่เห็นจะดีไม่เห็นจะเก่ง เหมือนเราดูไม่สมบูรณ์แบบในสายตาคนอื่นหรือเปล่า แล้วก็จะทิ้งเราไป นะมันก็มีหลายสาเหตุเนาะ นั่นคือ นี่คือเหตุและปัจจัยทุกอย่างมีเหตุและปัจจัยทั้งสิ้นค่ะ ทีนี้ไอ้ความรู้สึกที่เรากลัวการรักใครสักคนอีกครั้งเนี่ย มันส่งผลกับความคิดของคนคนนั้นนะคะ คนคนนั้นจะกลายเป็นคนคิดมาก คิดมากเมื่อมีคนมาคุยด้วย คิดมาก ถ้าจะต้องมีสัมพันธ์ มีความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือคิดมากแล้วก็มองความสัมพันธ์ไปในแง่ลบหมดเลยนะคะ ซึ่งอันนี้มันไม่ดีกับ กับวิธีคิดที่มันคิดลบอะ คิดมากมันก็ไม่ดีกับตัวเราเองอยู่แล้วนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็โอ้ไปคิดถึงอนาคตแบบแย่ๆเลยว่า ก็คบกันไปสักระยะหนึ่งต่อไปเขาก็ต้องทิ้งฉันแน่ๆเลยอะ ประวัติศาสตร์จะต้องซ้ำรอย เนี่ยคิดแบบเนี้ยก็ไป ไปเขาเรียกอนาคตทุกข์อะ เขาเรียกว่าทุกข์ ทุกข์ก่อนที่มันจะเกิดอะนะคะ หรือบางคนนี่ก็หนักเลย สร้างกำแพงเลย สร้างกำแพงเพื่อไม่ให้ใครเข้าใกล้ แล้วก็จะไม่ไปอยู่ในความสัมพันธ์กับใคร เพราะกลัวเจ็บ นี่คือความคิดของคนที่กลัวการรักใครสักคนอีกครั้งค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้คนคนนั้นเนี่ยระแวงอะนะคะ ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ บางทีอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเดียวดาย แม้ว่าอยู่ท่ามกลางผู้คนก็ตาม บางคนถึงขนาดเหมือนเศร้าลึกๆอะค่ะ เพราะว่ามันเจ็บอะ เจ็บแบบว่าเป็นความเจ็บที่ไม่เคยจางหายอะ นึกทีไรก็ยังเจ็บแป๊บทุกทีที่ถูกเท หรือไม่เข้าใจใน ในสัมพันธภาพที่ ที่ผ่านมานะคะ มันทั้งเข็ดทั้งโอหลายอย่าง ทั้งเข็ดขยาดหวาดกลัวว่าไป ทีนี้เนี่ยสมมุตินะคะว่าไปเริ่มคบใครใหม่สักคนหนึ่ง ก็จะรีบตัดสัมพันธ์เร็วเลยนะคะ พอเริ่มรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนจะ เหมือนจะคอนเน็กกับใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ย เฮ้ย เอาเลยตัดสัมพันธ์ให้เร็วไว้ก่อนเลย เพราะว่าลดความเสี่ยง ทิ้งเขาก่อนดีกว่าเราโดนทิ้งนะ ก็บางคนก็เป็นแบบนี้ หรือบางคนก็หลีกเลี่ยงการออกเดท หรือการที่จะคบกับใครแบบที่เรียนรู้กันในระยะเวลาที่ยาวนาน หรือมีสัมพันธ์ที่ลึก หรือมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับใครนะคะ บางคนก็จะเหมือนแบบจะทำตัวให้แบบเหมือนยุ่งยุ่งอ่ะ เหมือนทำงานบำบัดน่ะนะคะ ยุ่งกับงาน ยุ่ง ยุ่งกับงานที่ทำ ยุ่งกับกิจกรรมต่างๆ เพื่อ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่ไปเผชิญกับความรู้สึกเดิมๆ ความรู้สึกเจ็บ ความรู้สึกเข็ดขยาด ความรู้สึกกลัวที่จะรักใครอ่ะนะคะ ก็ใช้ทำงานเขาว่าไป เห็นไหมคะ พฤติกรรมก็หลากหลายค่ะนะคะ ไม่ได้เป็นทุกคนนะคะ แต่หมายความว่าอาจารย์ก็พยายาม เล่าให้ฟังว่าเนี่ยคนก็จะมี มีความคิดมีอารมณ์มีพฤติกรรมประมาณนี้นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ถ้ามันเป็นวงจรแล้วมันมันอยู่กับเราอย่างเงี้ยส่งผลกับสุขภาพกายและใจแน่นอนในระยะยาว ลองสังเกตนะคะ ลองสังเกตตัวเองดู ว่าตอนนี้ ปวดคอปวดไหล่ มีอาการตึงๆไหมนะคะ รู้สึกมีอาการตึงที่หน้าอกไหม ปวดไหล่ไหม เหมือนเครียดสะสมอะนะคะ กายกับใจมีความสัมพันธ์กันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าใจมันเครียดร่างกายมันก็เครียดไปด้วยนะคะ ระบบประสาทอัตโนมัติทำงานผิดสมดุล มันก็จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยเหนื่อยง่าย หมดแรงเร็วกว่าปกติค่ะ อาการทางกายเหล่านี้ ตัวเราสังเกตนะคะ กลับมาสังเกตตัวเองอ่ะดีที่สุดค่ะ แล้วก็บางท่านจะนอนหลับได้ไม่ลึกค่ะ เพราะว่าจิตใจมันขาดความปลอดภัย บางคนนะคะก็จะมี ร่างกายที่เหมือนกับว่าอักเสบเรื้อรังง่ายขึ้น มันเหมือนหัวใจอ่อนล้านะ มันเหมือนหัวใจอ่อนล้า มันเหมือน ไม่มีแรงอะเนาะ สุขภาพใจก็จะเสื่อมลงอย่างเช่น รู้สึกว่างเปล่า โหวง โล่งเกินไป เหมือนซึมเศร้า แฝงๆ ซึมเศร้าหน่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าความมั่นใจลดลง ทีนี้หลายท่านก็อยู่ในสภาพแบบเนี้ย แล้วก็อาจจะมีคำถามว่า เอ้ย แล้ว แล้วถ้าเรากลัวที่จะรักใครสักคนอีกครั้งแบบเนี้ย แล้วตอนแก่เราจะเดียวดายไหมอะ หลายท่านกลัว ที่จะต้อง อยู่คนเดียวตอนแก่แบบเดียวดาย อาจารย์ยืนยันตรงนี้นะ มันไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเลยนะคะ คนเราจะไม่ จะไม่เหงาเพราะว่าไม่มีคู่ค่ะ นะ แต่จะเหงาเพราะว่าหัวใจของเรายังไม่ได้เชื่อมโยงกับตัวเอง คือยังไม่ได้เข้าใจตัวเอง ยังไม่ได้รักตัวเอง ยังไม่ได้แสดงความรักกับตัวเอง ยังไม่ได้เข้าใจตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ แต่ถ้า จักระหัวใจของเราสมดุล เราทำความเข้าใจตัวเองเนาะ สังเกต ฟังเสียงหัวใจของเรา ฟังเสียงภายในของเรา แล้วเราสร้างสายสัมพันธ์ดีๆ ได้เสมอค่ะ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ทีนี้อาจารย์จะแนะนำวิธีการเยียวยา นะคะ เป็นการปรับจักระที่สี่ ตามหลักของโยคะศาสตร์ค่ะ จักระที่สี่เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของพลังงานของความรัก ความอบอุ่น แล้วก็ความเชื่อมโยงค่ะ ทีนี้ถ้าจักระนี้เสียสมดุล คนเราก็จะปิดใจ กลัวที่จะรัก กลัวที่จะรักใครสักคนอีกครั้งหนึ่ง จะไม่ไว้ใจใคร ถ้าจักระที่สี่เสียสมดุลนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำวิธีการเยียวยาง่ายๆเลย เอาหายใจก่อนนะคะ เราจะหายใจผ่านหัวใจ นั่งในที่ที่แบบสงบสงบสบายๆนะคะ แล้วก็นำมือแตะไว้ที่หน้าอก เราก็จะหายใจ สี่ วินาที ก็คือนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ หายใจเข้าลึกๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนให้ เหมือนให้ลมหายใจของเราเนี่ย มันสัมผัสไปถึงหัวใจอะ มันเหมือนต้องจินตนาการหน่อยนะ นะคะ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออก หก วินาทีก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทำอย่างนี้ซ้ำๆ สักประมาณ สาม นาที เมื่อทำตรงนี้นะคะ ความรู้สึกคือมันเหมือน มันเหมือนหัวใจของเราได้รับการปลอบประโลม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ มันจะรู้สึกเหมือนทลายกำแพงอะ ลองดู ต้องลอง ลองทำดูอะค่ะ นะคะ นี่คือการหายใจนะคะ หายใจผ่านหัวใจ ทำดูค่ะ มันไม่มีอะไรเลย คือจริงๆแค่กลับเข้ามาหาความสงบในใจของเราเท่านั้นเองนะคะ ไม่ใช่ไปคิดฟุ้งเรื่องที่ไม่ควรคิดนะคะ แล้วก็อาจารย์อยากให้บอกกับตัวเอง พูดกับตัวเองนะคะ ให้พลังใจกับตัวเอง อย่างเช่น หัวใจของฉันปลอดภัยดี ฉันอนุญาตให้ความรักดีๆเข้ามาทีละนิด ฉันรักหัวใจมากพอ ขอโทษนะคะ ฉันรักตัวเองมากพอที่จะไม่วิ่งหนีความรัก ฉันรักตัวเองมากพอที่จะไม่วิ่งหนีความรัก หรืออื่นๆก็ได้ค่ะ ที่เป็นข้อมูลทางบวก ที่เราจะใส่ให้กับตัวเอง มันพูดกับตัวเอง ใส่ข้อมูลใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นการใส่ข้อมูลลงสู่จิตใต้สำนึกเนี่ย ไม่ใช่ทำหนึ่งครั้งนะคะ ขอให้ทำ ทำในช่วงเวลาที่เราผ่อนคลาย ทำทุกวันต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน หรือบางท่านอาจจะต้องใช้เวลามากกว่านี้ค่ะ จากนั้นแล้วเนี่ย นอกจากการหายใจ การใส่ข้อมูลลงสู่จิตใต้สำนึกของเรา การบอกตัวเอง พูดกับตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ ให้เราค้นหานิดนึง เหมือนเปิดพื้นที่ให้ความรู้สึกเก่าๆได้ออกมานะ ขุดออกมานะคะ ไม่ต้องไปกดทับมันไว้ เขียนระบายออกมา การเขียนเนี่ยช่วยได้ ช่วยได้มากๆเลยนะคะ เขียนอะไรบ้าง เขียน เขียน เขียนตอบว่ากลัวอะไร ฉันกลัวอะไร เขียนไปเลยค่ะ การเขียนคือเราอ่านคนเดียวถูกไหมฮะ ไม่มีใครรู้ไม่เสียฟอร์ม เรากลัวอะไร ฉันกลัวอะไร เขียนไปเลย กลัวมากกลัวน้อย เขียนไปให้หมดเลยนะคะ อะไรที่ทำให้ฉันเจ็บ ความรู้สึกอะไรที่ทำให้ฉันเจ็บ อะไรที่ทำให้ฉันเจ็บ เขียนไปค่ะ อธิบาย แล้วก็บอกความต้องการของตัวเองนะคะว่า ฉันต้องการความรักแบบไหน เขียนไปเลย เวลาเขียนก็ตั้งใจที่จะเขียนมันนะคะ เนี่ยเป็นวิธีการล้างแผลใจที่ดีนะ เวลาอกหักเสียใจ ถูกทิ้งถูกเท เนี่ยแหละ เหมือนเราต้องล้างแผล ไม่ต้องรอให้ใครมาปลอบปลอบประโลมใจ ล้างแผลพลังงานหัวใจของเราด้วยวิธีนี้เลยง่ายสุดนะคะ จากนั้นฝึกโยคะ อาจจะแนะนำให้ฝึกท่างูนะคะ ท่าอูฐ แล้วก็ท่าขยายหน้าอก chest expansion นะคะ นะคะ ท่าเหล่านี้จะช่วยปลดล็อกหน้าอก ซึ่งจะเชื่อมกับหัวใจโดยตรง อันนี้มันตามหลักโยคะศาสตร์นะคะ ถ้าสนใจก็ลองไปปรึกษาครูโยคะที่เชี่ยวชาญเรื่องของจักระด้วย จากนั้นเราต้องตั้งใจนะคะ วางแผนในการที่จะเชื่อมโยง เหมือนกับเชื่อมโยงเล็กๆในชีวิตจริง คือไม่ต้องไม่ต้องแบบไปทำอะไรในสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะ บางทีเราไปมองถึงความรักเนี่ย เรามองว่าโอ้โหมันต้องเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ต้องค่ะ เริ่มจากจุดเล็กๆ ทำความดีง่ายๆ ส่งพลังงานทางบวกง่ายๆ เชื่อไหมว่าเราสามารถแบบทำบุญน่ะ เราสมมติเราไม่มีเงินนะ ที่เราทำแล้วมันดีมากๆเลยนะ เราไม่ต้องเสียเงินเลย ก็คือยิ้ม ยิ้มแบบส่งพลังงานดีๆจากใจเราให้ผู้คน ลองดูสิคะ ลองยิ้มให้กับคนรอบตัว นี่เราเริ่มคอนเน็กกับคนนะคะ ยิ้มบ่อยๆเลยนะ ให้กับคนรอบตัว หรือส่งข้อความดีๆให้กับเพื่อน สื่อสารทางบวกกับเพื่อน นี่เป็นการส่งพลังงานดีๆให้กับผู้คนแล้วค่ะนะคะ แล้วก็อาจจะถ้ามีสัตว์เลี้ยงก็เอาสัตว์เลี้ยงมาอุ้ม เล่นกับน้องหมา เวลาที่เล่นกับน้องหมา มันมีฮอร์โมนความสุข ชื่อออกซิโตซินหลั่ง เราก็จะรู้สึกดีนะคะ หรือว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ธรรมชาติช่วยเยียวยาเรา อาจารย์บอกเลยขอให้เชื่อนะคะ ซึ่งสิ่งเล็กๆเหล่านี้ล่ะค่ะ มันจะช่วยเติมพลังจักระที่สี่ได้มากกว่าที่เราคิดไว้ค่ะ มันได้ผลมากนะ อาจารย์บอกเลย ไม่ ไม่ ไม่อยากจะเชื่อนะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือการให้อภัยตัวเอง คนที่บอกว่า ทำไมหนูถึงไม่สามารถให้อภัยคนอื่นได้เลย ก็เพราะว่าคุณยังไม่ได้ให้อภัยตัวเอง นะคะ หลายคนเนี่ย กลัว กลัวหัวใจจะพัง แต่จริงๆแล้ว หัวใจของเราอะนะ มันก็กลัวเรื่องว่ากลัวรักจะพัง แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้กลัวรักพัง ความรู้สึกของเราเนี่ยคือ รู้สึกเหมือนแบบในความสัมพันธ์ที่ผ่านๆมาเนี่ย เหมือนฉันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ไหมอะ เหมือนอยากย้อนเวลาไปหรืออะไรอย่างเงี้ย นั่นคือการไม่ให้อภัยตัวเองนะ เสียดายเวลาที่ผ่านมา เออ ทำไมฉันเลือกคนคนนี้ ทำไมฉันเลือกพลาดเนี่ย แปลว่าเราไม่ได้ให้อภัยตัวเอง นะคะ เราให้อภัยตัวเอง ให้อดีตเป็นบทเรียน ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ ทำให้เราได้เก่งขึ้น แกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น การ ให้อภัย ตัวเองก็คือการ เปิดพื้นที่ให้ตัวเองมีอิสระ จากความทุกข์ในอดีตนะคะ ลองให้อภัยตัวเองในอดีต แล้วก็เปิด พื้นที่ให้กับสิ่งใหม่เข้ามาค่ะ ถ้าเรายังไม่เปิดพื้นที่ให้กับสิ่งใหม่เข้ามา ก็แปลว่าเรา อาจจะยังไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่เราเหมือนแบบตรวจความรู้สึกแล้วก็ทบทวนความรู้สึกของเราอะนะคะ เหมือนทำความเข้าใจตัวเองอะเนาะ จริงๆแล้วเนี่ย อาจารย์อยากจะสรุปสั้นๆอย่างนี้นะว่า ความกลัวรัก อีกครั้งเนี่ย มันเกิดจากแผลเก่า ในใจ ซึ่งเราเนี่ยแหละชอบสะกิดแผลนั้นด้วยตัวเอง แผลมันจึงไม่หาย ซึ่งพอแผลไม่หายมันก็จะส่งผลกับความคิดอารมณ์พฤติกรรมของเรา ลามไปถึงสุขภาพกายสุขภาพใจของเรา แต่ตอนนี้ถ้าเรา ตรวจดูทำความเข้าใจตัวเอง กลับมาสนใจตัวเอง แล้วก็เยียวยาเปิดใจด้วยการดูแลจักระที่สี่ ความสัมพันธ์ดีๆจะเกิดใหม่ได้เสมอ อย่างน้อยเราก็สัมพันธ์ดีๆกับหัวใจของเราถูกไหม แล้วก็ไม่มีใครที่จะแก่เกินที่จะได้รับความรักค่ะ ค่อยๆนะคะ การเยียวยาไม่ใช่กดปุ่ม หรือกินยาหนึ่งเม็ดแล้วหาย การเยียวยาคือการค่อยๆทำความรู้จักและทำความเข้าใจตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วพอเราเข้าใจและยอมรับกับสถานการณ์ต่างๆแล้วเนี่ย สถานการณ์ทุกอย่างมันจะดีขึ้นค่ะ ขอบคุณที่ติดตามอาจารย์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ